สวัสดีครับลูกค้าวันนี้มา พามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นของตัว iTalk สองสี่เก้าเก้า นะครับลูกค้าวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าดูตรงนี้นะ ช่องที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้คือซิมซิมสองนะที่ผมใส่ซิมอยู่ตอนนี้ใส่ทดสอบอ่าถ้าลูกค้าใช้งานก็เอาซิมใส่ที่ช่องนี้นะครับ ช่องมุมขวาสุดนะมันจะเป็นซิมหนึ่งนะครับ ก็จะดีที่สุดนะผมในส่วนของตัวเครื่องนะครับมี เอ็น บี ที ซี ไอ ดี นะครับหรืออ่าสติกเกอร์สำนักงานกสทชนะครับ ก็คือแสดงให้เห็นว่าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยได้ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานกสทชแล้วนะผมลูกค้าประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ต้องการนำไปใช้ในส่วนของร้านอาหารร้านค้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องยื่นขอใบอนุญาตนะผมในส่วนของตัวซิมก็ใส่ประมาณนี้เนาะโอเค ทีนี้มาใส่แบตเตอรี่นะครับเราก็ใส่เข้าไปตรงหัวก่อนนะครับนี่ครับ ครับใส่เข้าไปตรงหัวนะแล้วกดอย่างนี้นะ ให้มันอ่าให้มันเหลือช่องประมาณนี้แล้วเราก็ดันขึ้นนะครับดันขึ้นแบบนี้เนาะโอเค ทีนี้เปิดเครื่องนะครับ ให้ลูกค้ากดปุ่มสีแดงค้างไว้เลย นะผมเห็นไหมครับ ตัวเครื่องก็จะติดขึ้นมานะผมทีนี้ในส่วนของการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยลูกค้าไม่ต้องเข้าไปเซตค่าอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอ่าตัวนี้คือทางร้านได้ตั้งค่าอ่าในส่วนของตัว setting ไปให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่ลูกค้าจะใช้งานนะครับ ก็คือเป็นเมนูแรกเลยก็คือเป็นเมนูเลือกช่องนะผมเรากดปุ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ ลูกค้ากดปุ่มตัวสีขาวเนี่ยนะครับผมมันจะขึ้นกรุ๊ปเห็นไหมครับ มันจะขึ้นกรุ๊ปเดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปหน่อยเนาะ อ่าโอเค โอเคนะครับขึ้นกรุ๊ปตรงนี้เรากดเขียวนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นชื่อกลุ่มต่างๆขึ้นมาแล้วเราก็กดตรงด้านข้างมันจะมีปุ่มกดเล็ก ๆ เห็นไหมครับสองปุ่มเนี่ยนะครับทีนี้เราก็กดปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะครับ ว่าเราจะไปช่องไหนนะครับ เราก็หาช่องที่เราจะเข้าไปใช้งานหรือว่าเข้าไปสนทนากับเขานะผมเราก็ เข้าไปเลยนะครับเขาก็ก็เลือกเข้าไปเลือกหาช่องนะ เดี๋ยวผมจะลองนะสักช่องหนึ่งนะครับนี่ครับก็มาเรื่องมีพัทลุงมี คชสี นะครับ มีอะไรอ่ะรัชดา มีมิตรภาพนะครับผมมิตรภาพเดี๋ยวลองเข้า อ่า วี ไอ แอนด์ ซี บี ดูนะครับ ช่องนี้นะ วี ไอ แอนด์ ซี บี เนาะนะครับ ก็กดสีเขียวนะครับผมกดสีเขียวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่สีน้ำเงินจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเรากดปุ่มด้านล่างครั้งหนึ่งมันจะเด้งไปข้างบน จึ๊กเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาตรงนี้ตรง Enter Group แล้วกดสีเขียวเลย ปึ๊บเห็นไหมครับเข้ามาแล้วเห็นไหม วี ไอ แอนด์ ซี บี นะครับผมทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้ามาสนทนาในห้องนี้ได้เลยนะครับผมก็คือ วี ไอ แอนด์ ซี บี เนาะในส่วนของช่องส่วนตัวอะไรต่างๆ ก็จะเราก็ยึดเอาตามชื่อช่องของเราที่เราตั้งไว้นะบางท่านอาจจะตั้งเป็นอ่า ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง ซี เอช ศูนย์ สอง อะไรเงี้ยนะครับ ก็ตามด้วยชื่อหน่วยงานของตัวเองอย่างนี้ก็ก็แล้วแต่นะครับในส่วนของการนำไปใช้งานส่วนตัวแล้วก็เฉพาะกลุ่มของตัวเองเนาะตัวนี้คือจะเป็นกลุ่มสาธารณะนะครับ ที่ผมได้แอดเข้าไปให้ลูกค้านะครับ กดเข้ามานะครับ ตัวสามขีดตรงนี้แล้วก็สีเขียวนะทีนี้เราก็เลื่อนเลยนะครับ เลื่อนเลยว่าเราจะไป สนทนาอยู่ที่ห้องไหนอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปที่ห้องห้องที่ สระบุรีนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี เอ อาร์ สารคามก็มีนะ เอ อาร์ สารคาม เลิฟ ปาใส เอ อาร์ สารสินโอ้มีเยอะนะครับ นะครับก็แล้วแต่เราจะเข้าไปคุยห้องไหนเนาะก็เข้าไปก็ทักทายพวกพี่ๆเขาได้เลยนะผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาที่ช่อง อ่าสระบุรีนะผมจำชื่อช่องไม่ได้สระบุรีน่าจะเป็นสัญญาณเรียกขานของ สมาคมหรือเปล่านะครับนี่ครับนี่ครับ Hotel Sierra One Alpha Romeo นี่นะครับของสระบุรีเนาะเราเลือกได้เสร็จปุ๊บเราก็กดเลยแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างหนึ่งครั้งมันจะเด้งขึ้นมาข้างบนปุ๊บเราก็กดสีเขียวอีกครั้งหนึ่งปุ๊บก็จะเป็น Enter Group นะครับผมตัวนี้ก็จะเข้ามาที่กลุ่มของสระบุรีนะครับผม โอเคนะครับก็แค่นี้เองนะครับผมในการใช้งานเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็เข้ามาก็เลือกช่องอะไรแค่นี้เองก็สามารถที่จะเข้ามาสนทนาในช่องต่างๆของกลุ่มที่เป็นกลุ่มสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับผมโอเคนะครับในการใช้งานก็ไม่มีอะไรนะครับผมกลุ่มด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเพิ่มลดนะครับเพิ่มลด volume เสียงเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็น volume เสียง ระดับเสียงนะตรงนี้เห็นไหมครับจะกดขึ้นมาเลื่อนมาขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ผมตั้งไว้ที่ระดับห้าอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นแสดงแบตเตอรี่อันนี้ก็จะเป็นแสดง GPS นะครับตัวนี้ก็จะเป็นซิมนะครับตอนนี้เราใส่ซิมหมายเลขสองอยู่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกสัญญาณตอนนี้เราใช้ สี่จี อยู่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเวลานะครับผมตรงนี้ชื่อของเราเนี่ยเวลาเรากดพูดมันจะมีชื่อขึ้นข้างบนนะมันจะมีชื่อบอกด้วยนะครับชื่อของคนที่กำลังคุยสนทนานะครับตัวนี้ก็จะเป็นชื่อกลุ่ม นะครับผมในส่วนของตัวที่เป็นรูปคนสามคนเนี่ยจะเป็นชื่อกลุ่มนะครับอันนี้ชื่อตัวเรา นะครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อตัวเราเนาะอันนี้ก็จะเป็นวันที่ นะครับวันที่แล้วก็เดือนแล้วก็ปีนะครับผมเนาะตัวนี้เป็นชื่อวันนะผมแค่นี้ครับไม่มีอะไรนะครับผมก็อันนี้ก็คือสามารถกด พี ที แล้วก็ใช้งานได้เลยแบบนี้ เนี่ยครับพอเรากดจะเป็นสีแดงนะ เห็นไหมอ่าพอสัญญาณเข้ามาก็จะเป็นสีฟ้า นะผมก็สามารถอ่าเข้าไปเรียกขานทดสอบ สัญญาณอะไรได้เลยนะครับในส่วนของอ่าห้องที่เป็นห้องสาธารณะ นะครับผมโอเคนะครับลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปก็ลองอ่าทำตามแค่นี้เองนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับในส่วนของการใช้งานอ่าวอซิมนะครับค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายครับอ่าการตั้งค่าอะไรต่างๆนี่ส่วนใหญ่จะทำกันเป็นแบบออนไลน์หมดเลยนะครับผมก็ไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะครับผมโอเคนะครับสำหรับตัว อ่า iTalk สองสี่เก้าใช้งานเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรเลยแค่นี้เลยนะครับผมโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับตัวสองสี่เก้าอ่าใช้งานเฉพาะกลุ่มเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับผมเฉพาะกลุ่มเนาะจะเป็นร้านค้าร้านอาหารก่อสร้างบริษัทรปภนะครับผมที่จะใช้งานเฉพาะกลุ่มโดยที่ไม่อยากให้ใครเข้ามารบกวนแล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาดักฟังเพราะพวกนี้เป็นวอซิมเนี่ยการเข้าไปดักฟังนี่ค่อนข้างที่จะโอกาสที่จะไม่มีเลยนะผมถ้าเจ้าของห้องหรือเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ไม่อนุญาตเนี่ยคือไม่สามารถเข้าไปร่วมแจมหรือร่วมฟังอะไรได้เลยนะผมเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัวสองสี่เก้าเก้า iTalk นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ